ดูแล้วน่าทานไหมคะ ดูสีพองน่าทานจ้ะ งานไหมขอนแก่นนะคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ เราสองสาวนะคะ มาเดินงานผ้าไหมจังหวัดขอนแก่น สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
มากินอาหารอร่อยๆนะคะ สุดยอดเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นตุงไหมคะ ตุงลุงตุงลุงตุงลุงตุงนี่นะ
เต็มเลยค่ะ
โอ้ยสุดยอด โอเคป่ะบาย
เอาไหมมันเป็นวิดีโออ่ะ
ไปเลยค่ะไปเลย ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนนี้นั่งอยู่ท่องล่ำจนสอดแจ้ง
สวย สวยงามมากจ้า
อะไรแม่
อากาศเปลี่ยนแปลงเลยสิเหมือนเสียง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวฝากงานเพลงก่อนครับน้องมิวครับ
จ้าฝากผลงานเพลงใหม่สิออกมาอีกแล้วพ่อจ๋า
เพลงไหน
ฝากทั้งอีพ่ออีแม่พี่น้องบ้านเฮาพี่น้องขอนแก่นพี่น้องทางไกลทางไกลมาเที่ยวงานมื้อนี้คนบาปที่ฮักอ้าย 16 ธันวาคมนี้
มือไว้ออกพอดี
เมื่อไว้ออก
ลองจักหน่อยเนี่ยเปีย
การลองจังหน่อยเดี๋ยวพ่อ
น้อยเดียวไม่พอต้องหลาย
บ่เอาหลายเนาะ
บอกเอาคนบักคนนี้
สวยไหม
สาวแหล่ผู้ยิ่งสิแม่
หาสละโสดครับ อำเภอนาทอง ใครอยากสละโสดก็มาทั้งพี่นะครับ ถือว่าบ่โสดแท้
ตอนนี้สละได้ละนี่จะสละละกัน
หมดแล้วเด้อครับ
เออ
หาสละโสด แต่ว่ายังหาคู่บ่ทันได้
หาผู้ร่วมสละโสดไม่ได้
แต่ว่า โสดไปหาก่อน
สวยนะโอ้ยใบไม้ร่วง
โสดไปหา
ยังเหลือความโสดให้สละอีกว่า
ค่ะสบายดีขอนแก่นเด้อวันนี้แหม่มนะคะ ได้มีโอกาสมาถวายเพลนะคะ หลวงอาหลวงลุงพี่หนูพินนะคะ มาถึงแล้วนะพ่อบุญมาถึงแล้ว ขอนแก่นนมัสการค่ะ
มันบ่ล่ะ ไปเลยอ่ะไปเลย ขอบคุณค่ะ
เมื่อคืนนี้นั่งอยู่ท่องล่ำจนสอดแจ้ง
สวย สวยงามมากจ้า
อะไรแม่
อากาศเปลี่ยนแปลงเลยสิเหมือนเตียง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะฝากงานเพลงกันครับน้องบิวครับ
จ้าฝากผลงานเพลงใหม่สิออกมาอีกแล้วพ่อจ๋า
เพลงไหน
ฝากนะพี่พ่ออีแม่พี่น้องบ้านเฮาพี่น้องขอนแก่นพี่น้องทางไกลทางไกลมาเที่ยวงานมื้อนี้คนบาปที่ฮักอ้าย16 ธันวาคมนี้
มือไว้ออกพอดี
เมื่อไว้ออก
ลองจักหน่อยเนี่ยเปีย
ตัดลองจังหน่อยเดี๋ยวพ่อ
น้อยเดียวได้พอสบาย
บ่เอาหลายเนาะ
บอกเอาคนบักคนนี้
สวยไหม
สาวแหล่ผู้ยิ่งสิแม่